สวัสดีนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันเป็น อี พี ที่สาม นะ อี พี นี้ก็ ช่วงสายๆนะครับ นะของวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมนะครับ นะที่เห็นนี้ อัปเดตขึ้นมาในช่วงนี้ก็คือมีการตั้งเสาแล้วนะครับ นะได้มีการรื้อนะรื้อในส่วนของหน้าจั่ว ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ อี พี ที่เกี่ยวข้องกับการรีโนเวทบ้านของลุงโจนะฮะ นะเป็นการรีโนเวทแบบบ้านๆไม่มีแบบไม่มีแปลนวิศวกรไม่มีมีแต่วิศวกะนะครับนี่เอา นะชอบยังไงก็ลุยไปตามนั้นเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ทีมงานช่างก็กุลีกุจอกันที่จะ ฝังหัวเสานะเป็นเป็นเสาคอนกรีตนี่นะฮะ นะแล้วก็ต่อด้วย เหล็กเหลี่ยมครับ นะสี่นิ้ว นะครับแล้วก็เจาะด้วยบัวรองนะครับเพิ่งไปซื้อมานะขาดเหลืออะไรนะครับลุงโจก็จัดให้เลยนะครับ นะเพราะว่าไม่มีการออกแบบออกแปลนอะไรนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะทำให้เหมือนบ้านเขานะเขาบอกว่าเป็นบ้านโมเดิร์นทรงนี้น่าจะทำได้ นะก็เลยลองนะฮะ อ่า นี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ทีมช่างของเราก็อยู่ข้างบนครับ
จะอยู่ที่ตูแล้วตายเท่านี้นะ บอกว่า
นี่ให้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 ดูใกล้ๆ
เทเหล้าขาวบักสองสาวลงในแก้ว เมาอีกแล้วบักโสตายไทยบ้านเฮือน
นี่เลยต่อหัวเสา
คนอย่างเราเล่านี่หรือคือรางวัล
คิดว่าวันนี้นะฮะน่าน่าจะต่อได้ประมาณสักสี่ห้าเสาได้ช่างกล่าวว่าเดี๋ยวได้ทางด้านหน้านะครับก็จะไป ก็จะไปทางด้านหลังนะครับซึ่งด้านหลังก็ ต้องใช้เวลาอยู่นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงโจจะเดิน อ้อมไปดูด้านนี้นะฮะนี่ด้านนี้รื้อเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบนี้เลย นี่รถคันนี้ก็ พังแล้วนะรถคันนี้นะ น่าจะขายเป็นเศษเหล็กได้นะครับแต่ว่าไม่ขายเก็บไว้นี่ก่อนนะฮะนี่ นี่เลยนะฮะ น่าจะเห็นเสา เหล็กสองเสานี่ก็คือ ตัวด้านหน้านะฮะที่จะลาดลง ไปทางด้านหลัง นะจำเป็นจะต้องรื้อไปทีละเล็กละน้อยแบบนี้นะครับไม่ได้รื้อทั้งหลังนะครับ นะเพราะว่าข้างในก็ยังมี พวกเสื้อผ้ามีสิ่งของอยู่นะครับ นะซึ่งความลำบากของ ของช่างก็คือเราต้องอยู่บ้านด้วยนะครับ ก็เลยต้องค่อยๆรื้อไป นะก็ลุ้นกันนะครับว่าช่วงนี้ฝนมันจะตกหรือไม่ยังไง นี่ทีมช่างมีกันสี่คนครับ ได้หัวเสาแล้วก็ ตั้งฉากอะไรเรียบร้อยก็ นะ ก็คงจะเป็นเสาเอกแล้วนะฮะตัวนี้ นะเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เดือนน้องเดือนผ่านทุกวันดังอาหารเสริม ยิ่งมองยิ่งเติม ยิ่งเสริมกำลังกายใจ พี่นี้มีกำลังใจ ขาด ดวงใจได้ทิศเต้า
นี่ก็จะมีการการฝังนะการฝัง บัวรองนะครับ นะข้างบนนี่ก็อันตรายนิดนึงนะฮะนี่นะ นะความยากในการรีโนเวทก็คือต้องหาหัวเสา ให้ได้นะครับเพื่อที่จะทำทำฉาก นะทำ อ่าเรียกได้ว่าเป็นเสาหลักนะฮะเพราะว่าเสาแรกนี่ต้อง ต้องได้ระดับ ความก็เรียกว่า ความสูงอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องได้ ได้ระดับนะฮะเพราะบ้านลุงโจเองมันมันไม่มี ระดับนะ นี่ตั้งเสาขึ้นมามันก็เอียงออกเยอะเลยนะ เอาเดี๋ยว อี พี นี้คลิปนี้เอาเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ อัปเดตได้เห็นว่าตอนนี้นะทีมช่างได้ตั้งเสาแล้วนะครับได้ประมาณ สองเสาทางด้านนี้นะฮะซึ่งเป็นเสาหลักที่ต้องอ่าเป็นจุดเริ่มต้นของ ไอ้ทรงโมเดิร์นนะครับเอามาติดตามนะว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับส่วนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยสรุปกันนะครับเอาไปแบบบ้านๆไม่มีแบบไม่มีแปลนนะครับนะเป็น สถาปนิกนะครับนะวิศวกะนะครับ